แฮมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมแค่หนึ่งสี่สี่ศูนย์อีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Plants versus. Zombies กันอีกครั้งนะครับทุกคนวู้ซึ่งในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นตามปกติเลย ซึ่งเราก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งแน่นอนครับมีคอมเมนต์ขอให้ผมเล่น combo พืชนะครับ ซึ่งเป็น combo ที่ผมมองว่ามัน อาจจะดูยากนะครับ เพราะว่ามีพืชราคาแพงนะครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถใช้เจ้าตัวทานตะวันได้หรือเปล่านะ นั่นสินะครับ นี่นะครับมันไม่มีทานตะวันดังนั้นก็ <laughs> อาจดูยากนะครับ ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลย ไม่มีอะไรผลิตแสงอาทิตย์นะครับ ผมเดาว่าเราอาจจะใช้หลักการง่ายๆก็คือ <laughs> ถั่วเราไม่เวลห้าถ้าเวลห้าน่าจะโหดนะครับ ต้นอ้อสายฟ้าครับตัวนี้ตัวเดียว อยู่หมัดแน่นอน รถตัดหญ้าคงได้เสียแล้วล่ะ <laughs> ไม่นะผมไม่อยากเสียรถตัดหญ้าเลย ช่างมันช่างมันช่างมัน ช่างมัน มีสอง wave นะครับ ในระหว่างนี้ตัวพืชที่เราควรจะมีคือบูมเมอแรงนะครับ ควรจะมีเอา Sharp Dragon ดีกว่าคุ้มกว่านะทุกคน นี่ครับ มันคุ้มกว่านะ มันสามารถย่างซอมบี้ได้ครับเพราะมันเวลสองแล้ว มันสามารถย่างสดซอมบี้ได้เลย นี่แหละปิ้ว เออมันเป็น combo ที่ดูทำยากอยู่แล้วล่ะครับ อย่าไปสงสัยเลย มันทำยากอยู่แล้วว่ามันยากยากระดับหนึ่งเลย เพราะว่าไม่มี sunflower นั่นเอง และข้าวโพดรอบนี้คงดวงดีนะครับ มันติดเนยเลย โอ้โห จะปลูกครบไหม อันนี้ไม่น่าครบครับ บอกตรงๆ ไม่ครบอยู่แล้วล่ะ เพราะกว่าเราจะได้พืชหมดทุกตัวเนี่ยก็คงจะไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีตัวผลิตแสงนั่นเองครับ <laughs> นี่ โอ้ยซอมบี้นักขุดแร่เวรกรรมครับ ไม่เวรกรรมไม่เวรกรรมถ้าเรา stun มันแบบนี้ล่ะ ใช่ครับระเบิดมันก็หยุดด้วย นี่ไงซอมบี้นักขุดแร่ เราจัดการซอมบี้เสื้อปอนโชให้ได้ก่อนนะทุกคน นี่แหละ แต่มันก็ตายยากเหลือเกินนะครับซอมบี้เสื้อปอนโชไม่รู้มันเสื้อมันทำมาจากเตาอบ ก็ไม่แปลกนะที่ว่ามันจะถึกไปบ้าง อย่างนี้ผมก็ไม่โอเคเลยนะ <laughs> ซอมบี้นักขี่กระทิง โอ้โหโอ้แย่แล้วข้าวโพดไม่มีใบไม้สินะ เวรกรรมนะครับ เวรกรรมไม่ไม่อย่ากินอย่ากิน โอ้โห ผมน่าจะขูดทิ้งนะ ก่อนที่มันจะได้ แต่เรามีบอมเรียบร้อยครับ อันแถวล่างนี้ปล่อยไปเลยไหมก็คงมีวิธีเดียวแล้วล่ะครับ คือปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลยก็ไม่น่าปล่อยนะครับ ผมว่าไม่ปล่อยหรอกไม่ปล่อยหรอก นี่แหละใส่ให้หมด โอ้แย่แล้วซอมบี้เสื้อปอนโจมันไม่ตาย เออโอเคครับ เราได้ปล่อยไปแล้วล่ะแถวล่างเรา ไถให้เตียน แสงอาทิตย์มันไม่มีนะครับเราก็ต้องทำใจแหละ อ่ะอันนี้ไม่ไหวครับขุดทิ้งไปเลย อ่า ไม่อยากจะรู้ว่ามันไหวด้วยฮะนี่แหละ จัดการวัวตัวเดียวนะครับอยู่หมัด ตัวที่น่ารำคาญคือซอมบี้วัวนี่แหละครับ เอ๊ะผมน่าจะใส่ไม่คุ้มนะใส่กับเจ้าชาร์ปดากอนน่าจะคุ้มกว่าปล่อยให้มันเดินไปเถอะครับ เปิดประเดิมเวฟใหม่ด้วยการไถมันให้เตียนนะครับ ตัวไหนมาก็เหอะโดนเรียบร้อย ก็ใส่ให้ชาร์ปดากอนนะครับคุ้มนี่ไงมันจะคุ้มมาก โอเคครับได้แล้วเราก็ผ่าน ด้วยความลำบากยากเย็นนี่แหละครับ การได้มี sunflower มันเล่นยากจริงๆนะในด่านทุกวันเนี้ย และพืชเรามันก็ยังเวลไม่สูงมากนะครับบูมแมลงเวลหกเอง ไม่อยากพูดเลยครับลำบากมากอันนี้ โอเคนะครับนี่คือ เรามีพืชใหม่เยอะเราก็ใช้มันบ้างเถอะเจ้าเจ้ามิ้นนี่นะครับมีความสามารถพิเศษคือมันสามารถ buff พืชตระกูลแสงทุกชนิดได้นะครับ ทำให้ผลิตแสงไม่ได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ไวขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ถามว่ามันจะดีไหมมันก็ดีแน่นอนครับ โอเคครับ แล้วก็ทำ นี่ครับใส่แบบนี้เลยนะมันจะ buff พืชตระกูลแสงของเราได้ทุกตัว นี่ครับตัวที่ได้รับออร่าแสงก็คือตัวที่ได้รับ พลังแสง ผมจะปลูก pea pod บนรถรางนะมันจะคุ้มมาก นี่ครับยิงไปเลย ต้นอ้อสายฟ้าช่วยได้นะจังหวะนี้อันนี้ก็มันฝรั่งรุ่นปู่ครับปลูกไว้เลยตรงนี้ โอ้ไม่มันยังจะมาเพิ่มอีกเหรอนี่ไม่คิดจะเกรงใจมันฝรั่งรุ่นปู่บ้างเลยเหรอเนี่ย ขบูมบึ้มระยะมันไกลครับเราก็ต้องทำใจระยะไกลมากไกลแบบสุดๆเลย โอ้ยไม่รู้ตายยากตายเย็นอะไรขนาดนั้นนั่นเนอะพกอะไรมาเนี่ยซอมบี้ฮัลโหลพกอะไรมาฐานตะวันผลิตแสงไว้หน่อยเอาทุกคนครับเหมือนตอนนี้ผมจะคิดแผนผิดไปหน่อยนะดูสิครับดู มันมาเยอะมากเลยมาเยอะแบบมากๆเลยนะครับทุกคนโอ้โห ผมเชื่อว่า pea pod เราไหวนะเราจะห้าหัวแล้วเนี่ยแสงไม่พอครับเรื่องของเรื่อง ปัญหามันอยู่ที่แสงครับเราผลิตแสงช้ามากเลย โอ้ผมไม่ได้เร่งความเร็วนี่เองมันถึงช้าไม่น่าล่ะ เปียโนมา แล้วมันก็จะพากันเต้นนะครับมันก็จะเต้นระบำอีกละนี่หยุดเปียโนด้วยหนามนะครับหนามเหล็กแหลมมันจะแทงได้สามครั้ง นี่เลยนี่ผลิตแสงให้ไวขึ้นกว่านี้ได้ไหม โอเคครับมันก็ผลิตได้ไวขึ้นนะแต่ว่าอย่างที่บอกเลยเราก็ต้องทำใจว่ามันจะไวได้แค่นี้เท่านั้นเอง <laughs> อุ้ยแล้วลูกไก่ครับมันปล่อยไก่มันจนนึกว่าผมนี่มันงานอะไรครับเนี่ยงานปล่อยไก่หรือไงปะโท ซอมบี้ปล่อยไก่ดุมากเลย บางตัวรู้สึกเหมือนเลือกมาไม่ได้ใช้เลยเนอะ นี่เอาไปตัวละมัดตัวละนัดเลยครับเนี่ย ดูนะครับตัวนี้เราปลูกอย่างนี้ได้นะ ฟู แล้วมันก็หายไปนะครับมันปลูกค้างไว้ไม่ได้หรอก <laughs> เพื่ออะไรนะผมจะทำเพื่ออะไรอันนี้ แล้วเราก็ได้หัวคาวบอยนะครับเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆที่เราควรจะได้รับมัน มิรอนพุทธอ่าเทานัท เทานัทพูดถึงไม่ต้องให้ก็ได้นะครับจริงไหมทุกคนเราจะปลดล็อกมาแล้ว และแล้วภารกิจนี้ยากกว่านะครับคือเราห้ามสูญเสียพืชมากกว่าสองต้นถ้าเราสูญเสียมากกว่านั้นคือเราแพ้การสูญเสียพืชมีอะไรบ้าง ก็คือการที่ ง่ายๆนะครับคือการที่พืชเรา นั้นโดนซอมบี้กินโดนขุดทิ้งหรือใช้แล้วมันหมดอายุเองอันนั้นแหละครับนั่นเป็นการสูญเสียแล้วดังนั้นไม่แนะนำให้ใช้พวกนี้นะครับพวก มันฝรั่งระเบิดตัวพัดหมอกหรืออะไรก็ตามครับที่มันใช้ได้แค่ครั้งเดียว เราควรใช้พืชแบบระยะไกลแล้วก็ damage แรงครับมันจะคุ้มกว่ามากมากๆเลยมากๆเลยครับอันนี้มากๆเลยรับประกันจากผมเอง อ่าฮะไม่มีซอมบี้นะขุดแร่นะ อันนี้เลือกยากครับเลือกยากมากเลย ผมจะเอาตัวอะไรมาดีเนาะอ๋อมิ้นก็ไม่ใช่มิ้นก็ตัวเลือกแล้วตาย ทุเรียนก็อย่าเอามาเลยครับ เอาอะไรมาดีเนาะที่มันแบบคุ้มๆหน่อยอะ ไม่มี อ๋อ ไม่ชาร์ปดากอนดีกว่า <laughs> แค่นี้แหละครับผมเอาทานตะวันมาสองตัวเลยรอบนี้ นี่ครับห้ามเสียเกินสองตัวนะบอกแล้วนะเตือนแล้วนะพอเตือนแล้วแล้วนะห้ามขุดทิ้งนะครับ ผมจะไม่ทำมั่วซั่วเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันจะเสี่ยงอันตรายกับเรามากเลย แล้วนี่ก็มาได้มาดีนะมาไวด้วยปะโทบูมแรงครับอ้อปลูกผิดตัวช่างมันครับช่างมันช่างมันเราห้ามขุดทิ้งนะ ขุดทิ้งเราจะเสียนะครับเราไม่ควรอย่างยิ่งเลยโอ้ยแล้วตานี่มันต้องบูมแมลงไหมล่ะแล้วก็ผลิตแสงให้มันไวกว่านี้หน่อยได้ไหมเวลสองนะเฮ้ย อืม ผมเกลียดทานตะวันตรงนี้เลยครับแล้วโดมพึ่งมาผลิตตอนที่เรา ที่ฉันจำเป็นเราไม่ผลิตมาปะโทผมจะทะเลาะกับทานตะวันทุกตาเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะทานตะวัน ผลิตแสงให้ช้าเหลือเกินช้าแบบจนไม่น่าให้อภัยเลยครับนี่นี่นี่แบบนี้ครับนี่บูมแมลงครับอยู่มา แล้วดูมันจะทำให้คาวบอยเราเต้นอีกใช่ไหมฮัลโหล ใจร้ายนะแกเนี่ย นี่ครับเออ ไหนๆเราผมเอาตัวนี้แล้วกันสามแสงครับเจ็ดสิบห้าแสง เอาไม่ช่างมาเถอะครับเราปลูกผิดแถว อ๋อแล้วดูครับดูมันเต้นมันเต้นไปสลับแถวไปมั่วแล้วตอนนี้ ช่างมาเถอะครับเราจะปลูกมั่วยังไงก็ได้ อ่ะแล้วน้องกีวีเบสมีความสามารถพิเศษนะครับคือ ยิ่งซอมบี้กินน้องน้องจะยิ่งตัวใหญ่และตีแรงขึ้นดูนะ แล้วผมจะขุดพืชสักตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมมันจะหายไปแล้วหนึ่งตัวแสดงว่าเราห้ามพืชหายอีกนะไม่งั้นจบเกมแน่นอนครับผมการันตีเลยว่าจบเกมคือแพ้นะครับ ดังนั้นเราเราอย่าขุดทิ้ง อย่าให้พืชตายเด็ดขาด โอเคครับได้แล้วเราก็ชนะแล้วนะครับแบบง่ายๆหรือเปล่าแล้วเราก็ได้ถ้วยรักษาวอลนัทนะครับซึ่งเจ้าถ้วยนี้มีความสามารถคือเราสามารถซ่อมวอลนัทด้วยการ กดปลูกวอลนัทลงไป ในวอลนัทที่บาดเจ็บได้เลย ดังนั้นนะครับครั้งนี้เราก็ได้มาถึงด่านที่สิบหกแล้วเห็นวงกลมสองวงอย่างนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ปกป้องวอลนัทนะครับ เราต้องปกป้องวอลนัทนี่ ฉันอยากจะเห็น ครีมอร่อยอะไรอร่อยวิปครีมอร่อยแล้วสิ จะมีใครมากระเทาะถั่วไหมปกป้องถูกปัววอลนัทตัวนี้อย่าให้มันได้รับอันตราย ซึ่งมีแค่ภารกิจเดียวนะครับไม่ยุ่งยากเลยอ๋อเราเอาวอลนัทเคลือบเกราะมา potato ไม้ครับแล้วก็ถั่วสองหัว จาลาเพโน่เอาพริกมาได้แล้วกันนะพวกใครๆก็ชอบพริกจริงไหมล่ะครับอ่ะแค่นี้แหละ พอใจแล้ว เช่าไหมไม่เช่านะครับ เพราะว่าวอลนัทเนี่ยถ้าเราปลูกใส่วอลนัทที่บาดเจ็บมันก็จะเป็นการเสริมพลังป้องกันให้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่คือข้อเสียของมันก็มีอย่างหนึ่งครับก็คือ วอลนัทบางตัวมันราคาแพงครับดูนะผมจะปล่อยให้ตัวนี้มันบาดเจ็บเลยเราจะดูความสามารถของถ้วยนี้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะแชร์ไหมนะเพราะวอลนัทเนี่ย มันก็ไม่ได้แชร์ความสามารถพิเศษของมันอยู่แล้วล่ะ โอ้พระเจ้านี่แกจะส่งพรรคพวกมาอะไรขนาดนั้นเนี่ยเรามีตัวหนึ่งนะครับที่ปลูกถูกแถวโชคดีของเราอยู่ โอเคครับวอลนัทเราก็ได้บาดเจ็บแล้วจะดีใจทำไมเนี่ย อ่ะ นี่ครับมันบาดเจ็บแล้วใช่ไหมทุกคนเห็นมันหน้าตาบาดเจ็บใช่ไหมฟึบเราสามารถเสริมเคลือบให้มันได้เหมือนเดิมครับ อ่าฮะ ใช้พริกเลยแล้วกันไม่ต้องไปสนโลกแล้วครับ โอ้ไม่ใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น ยี่ห้ารู้นะว่าเป็นคาวบอยแต่นายต้องใจเย็นกว่านี้เข้าใจไหมซอมบี้ ดูเราสามารถดับไฟซอมบี้นักขุดแร่ได้นะตัวนี้มันจะไม่กระโดดครับถ้าเราเอาน้ำแข็งมาเป่าใส่มัน ไม่ไม่ให้กินนะไม่อร่อยรู้อยู่ว่ามันอร่อยนะแต่ไม่ให้กินหรอกผมหวงถั่ววอลนัทตัวนี้ มันเป็นไรมาปุ๊บเราจบเกมเลยนะครับจบเกมคือแพ้นะอันนี้ นี่แช่แข็งวอลนัทให้กิน ฟี่ปลูกพริกอัดเลยแบบนี้ซอมบี้แบบนี้ นี่โอ้มาเยอะจังมาเยอะจังเนี่ยมาเยอะจังเอากินวอลนัทเสริมอีกสักตัวจะเป็นไรไปนี่ปลูกอัดด้านหลังแบบนี้ได้ครับเพราะ damage ถั่วด้านหลังมันแรงกว่าถั่วด้านหน้ามาก แล้วก็แทบไม่มีใครต้านถั่วด้านหลังไหวนะ หรือผมคิดไปเองว่าถั่วนี่มันแรงกว่าถั่วปกติไม่ damage เท่าๆกันแหละ สิ้น wave แล้วสินะ ปิ้ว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 เอาเรียบร้อยครับหมดแล้ว ปิ้วเอาอีกสักชุดหนึ่ง ใส่ให้หมดเลยครับอ่าโอเคครับมันตายแล้ว เรียบร้อยครับ เสริมเกราะ เป่าลม ครบ หมดแล้วก็ชนะนะครับด่านที่สิบหกแบบง่ายๆผู้ใช้ dev เพนนี้ได้ทำการอัปเกรดระบบใหม่และแน่นอนเขามีอะไรนะซอมบอสระบบของซอมบอสด้วยโปรดเลือกโหมดผู้ใช้ dev ฉันรู้สึกอะผู้ใช้ dev อยู่ไหนเนี่ยโอ้นั่นอะไรเนี่ยระบบเลือกเขาเลือกระบบนะครับ เลือกระบบอะไรสักอย่างโอ้ เสียเงียบซะอะไรนะเขาจะให้เราแก้อะไรสักอย่างนะครับเอาสัญญาณวิทยุของเราเหรอโอ้ถึงด็อกเตอร์ซอมบอสบอสที่รัก <laughs> ผู้ใช้ dev ต้องกำลังเปลี่ยนพลังงานของฉันและเพื่อให้อะไรนะ ช่างมันเถอะครับ บางคำก็แปลได้บางคำก็แปลไม่ได้อ่านี่ครับเราโหมดใหม่ครับเราปลดล็อกแล้วเราก็ได้ปลดล็อกโหมดใหม่นะครับซึ่งมันเป็นโหมดเรียกว่าการยืนหยัดของเพนนีแน่นอนครับมันก็จะมี perk เสริมก็จะใช้พลังงานรูปแบบใหม่ โอ้มีซอมบอสสามรอบเลยเหรอและแน่นอนครับเลเวลมันมี ห้าเลเวล และแน่นอนครับยิ่งความยากมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้รับ รางวัลเยอะมากขึ้นเท่านั้นแต่ว่าเราเล่นไหมครับตอบคือไม่นะครับเราไม่เล่น <laughs> ตอบได้ดีดีเราไม่เล่นนะครับเราไม่เล่นเราไม่เล่นไป เรามากลับสู่คาวบอยของเรากันดีกว่านะครับอีกแค่สองด่านเราก็ได้เจ้าเถานัดแล้วดังนั้น เรามาเริ่มกันเลยต่อกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหอย่าปล่อยให้ซอมบี้เหยียบดอกไม้เวรกรรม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 แล้วเอาซอมบี้นะขี่กระทิงมาทำไมฮะ ใจร้ายนะเนี่ยผมบอกอ๋อจริงสินะ เทานัดตัวนี้ก็เหมือนเทานัดนะครับ มันสามารถกันซอมบี้กระโดดข้ามได้ทุกตัวแม้แต่ซอมบี้ลูกโป่งยังต้องกินมันเลย เพียงแค่มันจะบางกว่าเท่านั้นเองครับมันบางกว่า damage แรงๆไปครับเราใช้พืชแปลกประหลาดพิสดารมากโอ้โกรบูมน่าสนใจนะครับแต่ไม่เอาเท่านี้แหละเท่านี้แหละครับ เพราะว่าไม่มีอะไรหยุดกระทิงได้นะผมบอกตรงๆ ผมจะใช้กาดชลูมเป็นกำแพงด้านหน้าแล้วกันนะเพราะว่ามันน่าจะช่วยเราได้เยอะเลย รถรางนี่ผมไม่รู้ครับจะเอาให้ใครใช้ดี แต่ตอนนี้ซอมบี้กำลังมา ปลูกครับให้ผลิตแสงได้ไวที่สุดเลย มันก็ไวได้แค่นี้แหละแล้วดูครับมันโอ้ร้อยห้าสิบแสงเลยเหรอ นี่แหละครับมันผลิตได้เยอะมากเลย ตรงนี้ก็เป็นกาดชลูมแล้วกัน นี่แหละครับ ไม่อัญเชิญมาสักทีละอ๋อสงสัยมันไม่อยากอัญเชิญนะครับ อ่ะผมปล่อยแล้ว นี่แหละครับเราปลูกเทานัดไว้ตรงนี้ก็โอเคแล้วกาชลูมเหมือนเทานัดทุกประการ นี่ครับมันสามารถเสกลูกน้องมาเพิ่มได้นะ ซึ่งถ้ายิ่งเวลสูงมันจะเสกได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยครับตัวนี้ไอ้ผีหลอกผีหลอกผีหลอกเจ้าผีนี่มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับเพราะอะไรเพราะ ใช้ไปปุ๊บมันก็จะตาย นี่ไงมันรอมันเสกเพิ่ม เออทำไมปล่อยให้ตายอีกแล้วเนาะกาดชลูมแกทำหน้าที่ของแกภาษาอะไรเนี่ยฉันถามจริง โอ้ไม่ซอมบี้เสื้อปอนโชมาเหรอแย่นะนะครับเนี่ยแย่มากเลย อือมันแย่มากเลยนี่เร่งความเร็วเลยครับอันนี้เราไม่ต้องกลัวเลย ผมหวังว่ากาดชลูมจะช่วยเราได้เยอะๆเยอะไม่มากก็น้อย โอเคครับเรา skip กลับมาอีกทีตอนที่มีอะไรน่าสนใจเกิดขึ้นดีกว่านะครับผมดังนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลา skip นะครับโอ้ออกมาแล้วนี่ทุกคนช็อตเด็ดมาแล้ว เราสามารถหดไซส์กระทิงได้นะ ดูครับกระทิงจิ๋วซอมบี้ตัวเล็กจะหายไปเลย และแน่นอนครับว่าซอมบี้หายไปมันก็ย่อมจะเล่นง่ายขึ้นมากๆ ผมก็ชอบหดไซส์ซอมบี้นะเพื่อให้มันเล็กๆมันจะได้จัดการง่ายๆครับมันบางลงมากเลยโอ้โหเราต้องไปอย่างรวดเร็วนะครับรวดเร็วจริงๆ skip ครับ เจ้าผีนี่เราสามารถใส่ความสามารถให้มันได้นะครับ คือถ้าเราใส่ปุ๊บมันจะหลอกครับ ผมไม่รู้ว่ากาดชลูมันจะเชื่อมกับตัวไหนนะ หดลงทุกอย่างแล้วก็หลอกหลอนหลอกหลอนให้หมดนะครับโอ้ไม่ผีเราแตกแล้วอ่า ฟิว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 โอเคครับแล้วเราก็ชนะแล้วดอกไม้ก็โต ได้ของเจลลี่บีนกับแตงโมนะครับ อืมก็ไม่ได้แย่นะครับสองตัวนี้ โอเคนะครับเลยแล้วแล้วก็มาต่อด่านต่อไปโอ้โหปลูกพืชเพื่อป้องกันสวนของเรา แอร์ซอมบี้ก็แบบหน้าเดิมๆครับนักขุดแร่เอ่ยไก่ <laughs> ทำไมเอาแต่ตัวโหดๆมาไม่ไม่ไม่โหดหรอกตัวนี้มันเป็นตัวที่ดูแบบ ไม่เก่งเท่าไหร่นะตัวนี้เดี๋ยวผมเชื่อว่าเราทำได้นะผมเอาหนามมาช่วยแล้วกันนะช่วยเคลียร์ครับหนาม แพงครับอย่าใช้เลย ตัวที่มันจะเก่งคือเจ้าพวกต้นอ้อสายฟ้าครับตัวน่ากลัวคือซอมบี้เสื้อปอนโชนะ มีไหม อ๋อไม่มีเหรอโอเคงั้นก็สบายใจได้ครับเล่นเล่นง่ายๆเลย ผมจะใช้แบบไฟช็อตก็ได้นะ ช็อตให้สนุกนะครับ <laughs> ขบวนการไฟฟ้ามาแล้ว คือเรามีสายฟ้าเยอะมากเรามีนักขุดแร่มานี่เราก็ไม่รู้ครับแต่ดูๆแล้วมัน work กว่าที่ผมคิดนะ work มากเลยครับอันนี้ มัน work เกินไปนะ <laughs> โอเคครับผ่านไปไวๆเลยแล้วกันเพราะมันช็อตชิ่งทุกตัวครับมันช็อตแบบจนไม่เหลือสภาพเลย <laughs> นี่เลยครับโอ้ไม่มันยังไม่อีแต่ไม่เป็นไรครับมันตายก่อนที่มันจะได้ไปอีกโอ้โห โดนไฟช็อตรัวๆนะครับ เจอเมฆฝนครึ้มไปหน่อย เก็บรัวๆครับถ้าเราได้ของรางวัลเนี่ย เสียงช็อตมันดังกว่าเสียงผมหรือเปล่า ช่างมันละกัน <laughs> โอเคครับเสียงปกติแล้ว ลดความแรงของเอฟเฟกต์ลงสักนิดหน่อย เออยี่ห้า คือมันง่ายมากเลยนะผมรู้สึกว่าไม่เคยรู้สึกว่ามันจะง่ายขนาดนี้เลยคือเราแค่เอาไฟฟ้าช็อตนะครับโอ้ไม่เป็นไรมันตีข้างหลังได้หรือเปล่าไม่ได้เพราะซอมบี้ตายก่อนตลอด อ่าผมปล่อยให้ตัวนี้มาตีช่วยตรงนี้ก็ได้แต่ผมไม่เคยเลื่อนรถรางในในด่านนี้ แต่แล้วเราก็ได้เจ้าเทานัทนะครับทุกคนวู้ในที่สุดก็ได้ตัวแรของเราแล้วตัวหายาก ตัวนี้มีความสูงที่มากกว่าตัวปกตินะมันสามารถป้องกันซอมบี้ที่บินมาได้นะครับหรือตัวกระทิงเมื่อกี้นั่นแหละครับ โอเคครับดังนั้น ภารกิจของเราก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน ภารกิจของวันนี้ก็ไม่อะไรเยอะครับ ได้เท่านั้นแล้วก็คงจะใกล้ถึงด่านบอสแล้วนะครับทุกคนนะวันนี้ภารกิจรับของก็รับของไปครับ เคลียร์ห้าหมู่ด่านในโหมดผจญภัยโอเคครับ คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ครั้งต่อไปเราคงอวสานด่านคาวบอยแล้วล่ะครับยี่ห้าขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม เย่